วันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 2567 เวลา 9:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฟินแลนด์ ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 4 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมแกมที่ประทับ มีคณะผู้บริหารบริษัทปตท.จำกัดมหาชน และผู้เกี่ยวข้อง รวมทั้งข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิ เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จเพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินลูฟฮันซาเที่ยวบินที่ LH 2461 เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงเฮลซิงกิสาธารณรัฐฟินแลนด์ไปนครมิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี มีนายคริสเตียนลินโฮมรองอธิบดีกรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐฟินแลนด์นางสาวชวนาถ ทั่งสัมพันธ์เอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮลซิงกิเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ หลังทรงเสร็จสิ้นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฟินแลนด์ระหว่างวันที่ 24-29 มิถุนายน 2567 เวลา 14:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานมิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีซึ่งเวลาช้ากว่าที่ประเทศไทย 5 ชั่วโมงมีนายณัฐวัฒน์ กฤษณามระเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินนางสาวประเพ็ญพิมพ์ประจนปัจจนึกกงสุลใหญ่ณนครมิวนิกผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ต่อมาเวลา 18:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การเรียนรู้และท้องฟ้าจำลองซูเปอร์ โนวา
In this campus, what we have essentially is four fields, instruments.
ขององค์การยุโรปเพื่อการวิจัยดาราศาสตร์ในซีกโลกใต้ เมืองกาชิง
We also manage the scientific data. We archive the data, we develop the pipelines
ศาสตราจารย์ ดร. ชาเวีย บาคอนผู้อำนวยการใหญ่
You have not hundreds.
องค์การแห่งยุโรปเพื่อการวิจัยทางดาราศาสตร์ในซีกโลกใต้
This is our little administration and research, but we will also be doing
และนางทาเนีย จอห์นสตัน ผู้อำนวยการศูนย์เฝ้าทูลละออง
operations in the future from this
พระบาทรับเสด็จ
Four sites where we
ศูนย์การเรียนรู้และท้องฟ้าจำลองซูเปอร์โนวาเป็น
have telescopes.
หน่วยงานแนวหน้าของ
Her Royal Highness States are the ones
โลกด้านดาราศาสตร์ของ ยุโรป
who developed these instruments.
มีชื่อเต็มว่า The European Organization for Astronomical Research in the Southern Hemisphere
The building there is where we have the brain of the observatory. It's a very powerful building. 4, 6, or 5, 5.
ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ.
It's a big development center. We have administration.
2505 มีประเทศในยุโรป 16 ประเทศเป็นสมาชิก
We also have around 100
มีบุคลากรกว่า
something contribution for us, of course, in the changing world.
750 คน งบประมาณสนับสนุนมาจากประเทศสมาชิก
We want to,
ต่อมาได้ สร้างศูนย์การ
and they use the knowledge that
เรียนรู้และท้องฟ้าจำลองซูเปอร์
we have
โนวาและเยี่ยมชมหรือ ESO
provided to them. There's a few examples here. For example, we have a girls technology, and this is really paying off.
Supernova Planetarium and Visitor Center เปิด ทำการเมื่อปีพ.ศ.
Every day there's about 42 Articles in newspapers in Washington,
2561 อาคารของ ESO มีพื้นที่หลัก2 ส่วน
and we also have office managing data
ส่วนที่ 1 คือสำนักงาน
data
ใหญ่
the entire world.
เป็นศูนย์กลางทางวิทยาศาสตร์เทคนิค
The entire world can use image of a planet
และการบริหารที่เกี่ยวข้องกับภารกิจด้านดาราศาสตร์ของยุโรปและประเทศสมาชิก
outside of the solar system.
เป็นแหล่งเก็บข้อมูลทางดาราศาสตร์ ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก
This first image of a black hole that was released in 2019
มีการติดตั้งระบบสายล่อฟ้า
is a 6.5
แบบพิเศษไว้บนหลังคา เ พื่อรักษาเอกสารสำคัญและเครื่อง
billion solar mass black hole, seen to years as well.
มือทางดาราศาสตร์ให้ปลอดภัย
And also a bit longer, around 99, goes to us that
และหลีกเลี่ยงกระแส แม่เหล็กไฟฟ้าที่อาจ รบกวนเครื่องมือ และการวัดที่มีความละเอียดอ่อน
we need to understand what's the chemical composition, where do they come.
ที่ผ่านมา ESO ได้ติดตั้ง
Observatory facility.
อุปกรณ์ทางดาราศาสตร์โดยเฉพาะกล้องโทรทัศน์ขนาด
This is a millimeter range in there,
ใหญ่ 3 แห่งคือลาเซลาพารานาวและชานัน
and there is very little water vapor, which is something, a vehicle which we use to move antennas from one place to another, something that we try.
โต ตั้ง อยู่ในเขตทะเล ทรายอัตตาคัม มาของสาธารณรัฐชิลี
Telescope today has a diameter of 10 meters.
ปัจจุบัน ESO กำลังดำเนินการติดตั้งกล้องโทรทัศน์ในย่าน
So this is really these four things,
ความถี่ที่สายตามองเห็น
5, 1,
และอินฟราเรด
the world
ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกชื่อ
that we are building right now.
Extremely Large Telescope
This is a rendering very close to where you visited in 2000, again on trucks which are 55 meters in diameter.
เรียกย่อๆว่า ELT ขนาด เส้นผ่าศูนย์กลาง 39 เมตรกำหนดจะติดตั้งเสร็จในปีพ.ศ. 2571
Strays into their path.
ส่วนที่ 2 คือศูนย์การเรียนรู้และท้องฟ้าจำลองซูเปอร์โนวาและเยี่ยมชม หรือ ESO Supernova Planetarium and Visitor Center การออกแบบอาคารได้แรงบันดาลใจมาจากดาวสองดวงที่ใกล้ชิดกัน มีดาวดวงหนึ่งถ่ายเทมวลไปยังดาวข้างเคียง จนดาวที่ได้รับมวลมีมวลสูงพอทำให้เกิดการระเบิด เรียกว่าซูเปอร์โนวาสว่างไสวระยะสั้นไปทั่วท้องฟ้า เท่ากับแสงสว่างของดวงดาวทุกดวงในทางช้างเผือกรวมกัน หัวใจของศูนย์คือท้องฟ้าจำลองแบบโดม มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 14 เมตร สามารถจุคนได้ 234 ที่นั่ง ฉายสารคดีสั้น และข้อมูลทางดาราศาสตร์ 3 มิติ ให้ผู้ชมได้รู้ข้อมูลก่อนที่จะชมนิทรรศการ ส่วนนิทรรศการนั้นมีการนำเสนอเรื่องราวทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจ ภายใต้ชื่อจักรวาลที่มีชีวิต ครอบคลุมหัวข้อเกี่ยวกับดวงดาวและจักรวาล เน้นการนำเสนอที่เข้าใจง่าย ควบคู่ไปกับการมีส่วนร่วมของผู้ชม สามารถร่วมสำรวจสัมผัสทดลองใช้สิ่งประดิษฐ์ทางดาราศาสตร์ของจริง และทำการทดลองเพื่อให้เข้าใจความหมายของการเป็นนักดาราศาสตร์ การทำงานทางวิทยาศาสตร์ และการค้นพบลึกลับของจักรวาลทำให้ผู้เข้าชมได้รับความรู้และความประทับใจในสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอวกาศ เช่น ระบบสุริยะจักรวาล ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ กาแล็กซี และหลุมดำเป็นต้น กล้องโทรทัศน์เกือบทั้งหมดของ ESO ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศชิลี ช่วยเหลือการค้นพบทางดาราศาสตร์ครั้งสำคัญสำคัญหลายครั้ง และช่วยสร้างรายการวัตถุทางดาราศาสตร์จำนวนมาก การค้นพบเมื่อไม่นานมานี้อาทิ การค้นพบแสงวาบรังสีแกมมาที่อยู่ไกลที่สุด และการค้นพบหลักฐานการมีอยู่ของหลุมดำที่บริเวณใจกลางทางช้างเผือกของเราในปีคริสตศักราช 2004 นอกจากนี้ยังค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบอีกเป็นจำนวนมาก ศูนย์การเรียนรู้และท้องฟ้าจำลองซูเปอร์โนวาและเยี่ยมชมนี้มีประโยชน์มากกับนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยด้านดาราศาสตร์ เพื่อแสวงหาความรู้ ข้อมูลใหม่ๆ และการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อนำมาใช้ในอนาคต การทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน สามารถแก้ไขปัญหาหรือทำงานที่ซับซ้อนได้เร็วขึ้น และทำให้ผลลัพธ์มีคุณภาพมากขึ้น รวมทั้งเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชน สนใจเรียนรู้เรื่องดาราศาสตร์มากขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครมิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี